หมอโอพูดถึงแม่น้องชมพู่หลังก่อนหน้าบอกชื่อคนฆ่าน้องชมพู่ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ จากกรณีมี เฟซบุ๊ก ชื่อหมอโอมือปราบสัมภเวสีได้ออกมาไลฟ์สด กรณีคดีน้องชมพู่และเผยชื่อคนร้ายที่ทำน้องชมพู่ทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียล เพราะเจ้าตัวบอกว่าทักแชทไปหาเพจดังกล่าว พร้อมบอกที่ซ่อนหลักฐานไปกับเพจและตำรวจหมดแล้วจะแล้วจะไม่ยอมบอกใครนอกจากตำรวจ สำหรับท่านใดที่อยากฟังก็ฟังในคลิปได้เลย เนื่องจากในคลิปดังกล่าวมีการเอ่ยชื่อคนทำร้ายน้องชมพู่จึงล่อแหลมที่จะนำมาเขียนเป็นตัวหนังสือ และอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจคือหมอโอยังบอกอีกว่าตอนนี้น้องชมพู่ยังไม่ไปไหนสิงอยู่ในตัวคุณแม่ทำเอาคน ฟังแล้วขนลุกขนพองไปกันอย่างมาก หากใครอยากฟังจากปากหมอโอสามารถรับชมได้ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสามจุดสิบสาม เป็นต้นไป บางอย่างเราไม่สามารถเขียนออกมาได้ อยากให้ฟังจากคลิปกันมากกว่า
ายหน่อย ดีเมื่อเช้า พอดีเมื่อเช้าเจอ เจอพวกคนใน เฟซบุ๊ก อะครับ มาถาม มาถามเซาซีอะ ว่า สรุปแล้วคดีน้องชมพู่เนี่ย เป็นยังไง ตายยังไงอะไรยังไง คือผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ยิ่งคุยก็ยิ่งไม่รู้เรื่องผมก็เลยทำการบล็อกไปซะ ผมก็ได้บอกว่าอธิบายบอกไปว่าผมได้พูดไปหมดแล้วนะครับ เขาก็หาว่าผมเนี่ยเป็นคน ที่ออกมาพูดในสื่อผมก็บอกว่าใช่ก็ผมก็เป็นคนที่ออกมาพูดในสื่อ แล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่เชื่อหมอที่ไหนเลยนอกจากหมอปลา จากท่านหมอปลา ถามว่าถ้าคุณเชื่อหมอท่านหมอปลาคุณก็ไปถามหมอปลาดีครับ คุณก็มาถามเซาซีผมทำไมว่า น้องชมพู่เป็นอะไรตายหลักฐานอยู่ที่ไหน แล้วคุณก็มาพูดในสื่อว่า แม่ชมพู่เป็นคนฆ่าน้องชมพู่ผมก็บอกว่าใช่ไง เขาก็บอกว่า ร่างทรงมาไป นั่นนี่ไปเยอะแยะ แต่ก็ไม่เห็นมีใครกล้าพูดสักคนผมก็บอกก็ใช่ไงก็ผมนี่ไงกล้าพูดผมก็พูดไปแล้วไง เออคุณต้องการอะไรอีกผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมสัมผัสเขาแล้วเขาไม่ได้ มาดีกับผมหรอกเขามาร้ายผมสัมผัสได้ว่าใครมาดีมาร้ายอ่ะผมจะบอกให้นะ เซนส์ส่วนตัวผมอ่ะ รู้หมดแหละ เขาก็จะทำไมขยันขยอผมพูดอยู่แล้วผมก็พูดไปหมดแล้วว่า สิ่งที่ผมพูด หลักฐาน หรือสิ่งที่ผมสัมผัสได้อะไรในตัว ของแม่ชมพู่ นั้นอยู่ตรงไหนผมก็ได้ส่ง ให้ตำรวจไปแล้วส่งให้เพจไปแล้วนะครับ ทีนี้ มันจะช้าหรือไวเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมแล้ว เพราะผมได้ส่งเรื่องไปหมดแล้วนะครับ มันไม่เกี่ยวกับผมแล้ว แต่แค่ผมแค่มาลั่นวาจาสัจจะไว้เพิ่มว่า มันพระไม่เกินมันโกนเนี่ย ต้องโดนจับนะครับ ถ้าเขาได้อ่าน ได้ดู หรือว่าเขาเชื่อผมอะ เชื่อในสิ่งที่ผมพูดอะ ยังไงเขาก็ได้ ผมมั่นใจว่ายังไงเขาก็จับได้ปิดคดีนี้ได้ นะครับ เขาก็พยายามพยายามให้ผมพูดอยู่เนี่ยผมว่าผมก็พูดไปแล้วก็นี่ไงผมเนี่ยคนจริงกล้าพูด เขาบอกว่าร่างทรงไปเขาดูตลอดเลยว่าไม่มีใครกล้าพูดได้สักคน ก็ใช่ไงผมก็พูดไปแล้วว่าผมเป็นคนพูดต้องการอะไรอีกอ่ะ เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็มาบอกผมว่า หาว่าผมเนี่ยเอาศาสนาพุทธมาอ้าง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมเนี่ยในฐานะสายพระพุทธศาสนานะครับ สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมต้องเรียกว่าสาวกเพราะผมปฏิบัติได้ไง ผมอยู่ในศีลห้าได้ ผมก็เลยบอกว่าคุณไปสอนตัวเองก่อนดีกว่า ก็ไม่เข้าใจว่าผมก็เลยบอกผมไม่บอกใครทั้งนั้นแหละครับ ผมได้พอบอกเพจอ่าอย่าทำอย่าหาทำไปแล้วผมได้ส่งวิดีโอผมไปแล้วส่วนตัวแล้วผมก็ได้พูดไปว่า หลักฐานชิ้นนั้นน่ะมันอยู่ไหน ผมก็ได้บอกแจ้งไว้หมดแล้วเหลือแต่ทางเพจ ทางตำรวจแค่นั้นแหละ ผมพยายามช่วยเต็มที่แล้วผมช่วยจนผมน้ำตาไหล ผมช่วยด้วยความตั้งใจนะเพราะความอยากช่วยไม่ได้ออกมาสร้างภาพ ไม่ได้ออกมาเพื่ออยากดัง ไอ้พวกอยากที่อยากดังๆไปอ่ะน่ะไปตายห่าหมดเลยนะ ที่บ้านกกอกอ่ะ ตายเกลี้ยงไอ้ที่อยากดังอ่ะ ไปก็ตอบอะไรไม่ได้ นั่นคือพวกที่อยากดังแต่ผมอยู่บ้านเฉยๆผมสัมผัสได้ยังไง ผมเห็นยังไงผมก็พูดอย่างนั้น แล้วผมก็มั่นใจยังไงผมก็พูดอย่างนั้น ผมผิดตรงไหน ยังไงก็จับได้ ผมส่งไปให้หมดแล้ว ทั้งคลิปวิดีโอส่วนตัวผมอะที่ผมกล้าพูดกล้ายืนยัน และผมก็ชี้ว่า หลักฐานนั้นมันอยู่ตรงไหน ไอ้ชิ้นที่มันสำคัญที่สุดอะ ไอ้เสื้อไม่มีหรอกเสื้อเผาไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อผมหรือเปล่าเพราะผมส่งให้ไปหมดแล้วนะครับ ผมก็แค่ออกมาช่วยในสิ่งที่ผมสัมผัสได้ในตัวแม่น้องชมพู่ ผมพูดได้เลยว่าผมสัมผัสได้ในตัวแม่น้องชมพู่ และมันคืออะไรนั้น ผมก็ได้บอกไปแล้วใครเป็นคนทำผมก็ได้บอกไปแล้วผมก็ส่งคลิปวิดีโอผมไปแล้ว หลักฐานอะไรที่ผมสัมผัส ว่ามันอยู่กับ แม่ชมพู่ผมก็ได้บอกไปแล้ว ขึ้นอยู่กับเพจขึ้นอยู่กับตำรวจนะครับขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับว่าคุณจะไปตามที่ผมบอกหรือเปล่า แล้วก็เพจ จะนำเสนอให้จะบอกสกิด ตำรวจให้หรือเปล่า แค่นั้นเอง